วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายสำหรับการ on air เป็น Final EP ของ Harmony Secret นะคะดีละฉบับเล่นเล่ก็วันนี้เราก็เลยมาส่งตัวละครกันที่สยามภาวลัยค่ะ ก็เป็นเหมือนประเพณีเนาะ <laughs> มาดูด้วยกันนะคะกับแฟนคลับ แล้วก็คงก็จะมีร้องเพลงมีโชว์มีอะไรกันตามปกติ
ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จเพราะว่าบัตรโซเอาด้วยพี่ฉอด
ค่ะ
ภายในแบบไม่นานเลย
ก็เหมือนกันกับตอน First นะคะ ตอน First กับ Final คล้ายๆกันก็ใช้เวลาแป๊บเดียวบัตรก็โซเอาค่ะ ก็
ภูมิใจในตัวลูกสาวเราทั้งสี่คนนะคะพี่ฉอดค่ะ
แหมคลอดมากับมือ
โอ้โห
<laughs> ก็ดีค่ะ วันนี้ก็ย้อนกลับไปเนอะยังคงจำได้ตอนสมัย Affair ที่เป็น First ของ Affair เนาะ
อืม
เรายังไม่กล้ามาจัดที่ใหญ่ ๆเลยนะไปจัดกันเล็ก
อืม
ๆ เรารู้สึกเอ๊ะนั้นฟรีแล้วมันน่าจะแบบ
ใช่
ใช่
เหมือนชวนแฟนคลับกลุ่มเล็ก ๆ ที่พอจะรู้จักกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จน Affair จบจนเดินทางมาถึงตรงนี้พี่ว่าเราก็เดินทางมากันไกลพอสมควรสำหรับการที่แบบน้องๆเขาเติบโตมา แล้วก็ตอนนี้เราก็มีน้องใหม่อีก2คนมาด้วยค่ะ
ครับ <laughs> ใช่ใช่แต่ว่าพี่อาจจะเป็นคนที่ได้ดูก่อนไง อ่าพี่ก็จะเป็นคนที่มานั่งเก็บรายละเอียดมาดู feedback เวลาแบบว่าคนดูที่แบบเป็นคนดูตัวจริงอ่ะต้องบอกว่าในรอบเนี้ยจะเป็นตัวจริงเพราะว่าเขาแบบเก่งกันมากๆแล้วก็รอกดบัตรแล้วเขาเป็นแค่ประมาณ1,000คนแรกที่แบบว่ากดได้อ่ะถ้าพี่จะไม่ผิดครึ่งชั่วโมงป่ะ
ใช่ค่ะ
เออประมาณครึ่งชั่วโมงเงี้ยแบบ เจ๋งจริงเจ๋งจริงๆก็หวังว่าวันนี้จะเต็มอิ่มครับแอบบอกเลยว่าเวอร์ชันวันนี้มันเป็นเวอร์ชัน uncut เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหเนื้อเกินเยอะมากเพราะฉะนั้นคุณดูในโรงวันนี้คุณกำไรมากเลยอะ
คุ้มมากคุ้มมาก
คุ้มมาก
<laughs>
เออ <laughs> เดี๋ยว spoil มากเอาว่ายังไงยังไงก็ happy ending แล้วกันอ่า
สมหวังกันทุกคน
อืม
แต่ก่อนจะ happy ending ก็อาจจะมีน้ำตาก่อน
อืม
ตามสไตล์ของพวกเรา วันนี้หลายอารมณ์ค่ะ วันนี้เอาจริงๆหลายอารมณ์มาก
ใช่
ค่ะ
นะอันนี้
ตามกลางไป
ใช่ค่ะจริงๆเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้แฟนๆที่คือปกติหมีพวกหมีก็จะมีฐานทางเอเชียจีนอะไรอย่างเงี้ยหลักๆแต่ว่าช่วงนี้มีทั้งแบบทางบราซิลอเมริกาใต้ฝรั่งเศสอิตาลียังมีเลย
ใช่ค่ะใช
ไอ้หว่องชูเลย
่ มีแฟนๆไทยเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ดีใจมากๆที่มีคนเห็นผลงานของเรามากขึ้นค่ะ
พัฒนาการการแสดงก็คือมันพุ่งขึ้นเรื่อยๆ
ใช่เหรอเออใช่ค่ะ
เก่งขึ้นโตขึ้น
จริงๆคือจริงๆถ้ามีเรื่องที่สามเนี่ยเดี๋ยว professional เลย
จะมีไหมอ่ะ
<laughs> จะมีไหมดี
ไม่รู้ไงแม่
จะได้มีหรือเปล่าเนี่ย
พูดไปก่อนอ่ะทุกคนเป็นพยาน
ข้างๆนะคะ
ใช่
ต้องเบสตี้แล้วล่ะ
เอ้ย
ถึงวันนี้แล้วหลายคนก็ลุ้นกับเรื่องราว
ค่ะ
จริงๆก็อยากฝากบอกอะไรตัวละครเราไหมคะ
โห อุ้ยวันนี้ spoil หรือเปล่าจะพูด <laughs> จะเผลอพูด
ก็จริงๆพวกเราก็ยังไม่ได้ดูขนาดนั้นแต่ว่าก็พอจำเนื้อเรื่องได้ว่าตอนสุดท้ายจะเป็นยังไงคือหมีคิดว่าตอนสุดท้ายอ่ะก่อนที่มันจะ happy ending อ่ะมันจะมีความเศร้ามีความ action หลายๆอย่างมากเลยใน EP สุดท้ายก็เลยอยากให้ทุกคนติดตามพร้อมๆกันในโรงวันนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ อืม จริงๆมันจะมีซีนที่มี spot ปล่อยออกไปบ้างแล้วแบบ spoil เบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตรงตามนิยายนะจริงๆแล้วก็คือแฟนๆน่าจะรอดูอยู่ค่ะซีนนั้นค่อนข้างจะมี conflict ขนาดใหญ่เกิดขึ้นแต่ว่าก็ทำให้พิสูจน์ความรักระหว่างสองตัวละครนี้ให้เขากลับมารักกันยังไง
อืม
ใช่ค่ะ
เบื้องหลังซีนนั้นเป็นไงคะ
โอ้โห
พูดได้เลยเล่าได้เลยเหรอคะ
ลองเล่าดู ลองสบตา
เอาซีนนั้นนะซีนไหนปะ
ซีนที่
อ๋อจุบจุบเหรออ๋อ
เออใช่
ซีนนั้นเหรอคะคือซีนนั้นน่ะตอนที่หมีถ่ายก่อนที่ซอนญ่าจะเข้ามาพูดเลยว่าซอนญ่าแอบคลอน้ำตาอยู่หลังกล้องเพราะว่ามันดูแบบมันคือมันดราม่าจริงๆพวกเรากลัวจริงๆในฐานะตัวละครด้วยอย่างเงี้ยเออทุกคนอยากดูแล้วใช่ไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
น่ากลัว ใช่ค่ะ ใช่จริงๆพี่ปอนอ่ะคือสนิทกันอยู่แล้ว
เออ
<laughs> แล้วแบบพอมาเล่นในเห็นในอีกมุมที่เขาน่ากลัวทุกที่เขาจะเป็นคนแบบ
อืม
lively มากเขาจะแบบน่ารักกับน้องๆตลอดแล้วพอแบบมาเห็นอีกมุมนึงมันเลยแบบเออมันน่ากลัวมากเลยเราไม่ได้มองเขาเป็นพี่ปอนอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> มันน่ากลัวแล้วอีกแป๊บนึงก็จะเป็นซอนญ่าเข้าไปช่วยค่ะคือแบบน่ากลัวมากทุกอย่างคือแบบสมจริงมากค่ะ
ใช้เวลายังไงคะถ่ายทำ
จริงๆแป๊บเดียวเองค่ะวันนั้นแป๊บเดียว
แป๊บเดียวค่ะ อืม
เพราะเรายังไงรู้มือกันอยู่แล้ว
ปล่อยจอยให้พี่ปอนเดินเรื่องต่อไป
เออ
หนูก็เข้าไปฟาดฟันกับเขานิดๆหน่อยๆค่ะ
อืม
สองค่ะหมายถึงว่าตั้งแต่
ไม่ถึงว่าอะไรนะคะ
Affair ใช่ไหมคะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
กี่ปีแล้วคะรู้จักกันกี่ปีแล้ว
อ๋อ
ค่ะตั้งแต่ถ้านับตั้งแต่
ก็
Affair ก็สอง
แต่จริงๆเกินนะเพราะเรารู้จักกันนะใช่2-3
เกิน
ปีค่ะประมาณ
ก็ยังไงรู้ใจกันมากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะดีฟดีฟดีฟ
เมื่อก่อนคือมองตาก็รู้ใจทุกวันนี้คือมองตาแล้วยังไง
<laughs> คือไม่มองตาเลยทุกวันนี้คือแบบ
ทุกวันนี้แค่นี้เลย
ห่างตาปุ๊บใช่เปล่าใช่
แก้หางตาคือรู้แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
จริง
มันก็เป็นธรรมเนียมเราต้องบอกความรู้สึกกันสักนิดนึง
ความรู้สึกที่ทำงานด้วยกันมาใช่ไหมคะอุ้ย ไม่วันนี้ยังเดี๋ยวมันจะมีแต่ก็คือก็รู้สึกว่าจ้าก็ยังรู้สึกดีใจเหมือนเดิมค่ะที่ได้ทำงานกับลูกหมีมันเป็น feel แบบเหมือน safe zone มากกว่าคือเราไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะแล้วก็
อืม
มีปรับแค่ปรับให้ character มันอยู่ด้วยกันแล้วมันเข้ากันมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเพราะตัวละครมันก็แตกต่างจากเรื่องที่แล้วอะค่ะแต่รู้สึกสบายใจถ้ารู้สึกว่า
อืม
ซีนดราม่าอะไรเงี้ยถ้าเข้ากับหมีหรือว่า love scene ทุกๆซีนถ้าไม่ได้กลัวอะไรเลยค่ะเราไม่ต้องมานั่งคุยกันก่อนด้วยซ้ำก็รู้สึกว่าเราปล่อยจอยแล้วไหลไปด้วยกันมันเป็นอะไรที่เข้ากันอยู่แล้วอะค่ะก็
ไว้ใจเนาะ
อืมอืมอืม
ใช่เราไว้ใจกันค่ะก็ดีใจที่ได้ทำงานด้วยกัน
พี่หมี
ของหนูก็คือหนูรู้สึกว่าตั้งแต่ Affair จนถึง Harmony อ่ะมีสิ่งหนึ่งที่หมีกับซอนอ่ะพูดกันมากขึ้นก็คือ ระหว่างทางมันจะมีทั้งเรื่องมีความสุขมีทั้งเรื่องทุกข์บ้างอ่ะแต่ทุกครั้งเดี๋ยวเนี้ยพอทุกข์ปุ๊บอะตกเย็นอ่ะหมีกับซอนจะเริ่มมาถามกันแหละว่าเออวันเนี้ยเหนื่อยไหมรู้สึกยังไงซอนย่ามีเรื่องอะไรเรากล้าพูดกันมากขึ้นแล้วทำให้ปัญหาในวันนั้นมันก็จบลงนะวันนั้นเลยอีกวันหนึ่งเริ่มใหม่ก็คือเริ่มต้นใหม่
ใช่
happy ใหม่มันไม่มีอะไรคาใจกันเลยอะค่ะมันก็เลยทำงานกันง่ายค่ะ
จริงๆมันดีนะการที่แบบทำงานด้วยกันจนมีคนหนึ่งที่เราสามารถพูดทุกอย่างได้
อืม
ใช่
ด้วย
ใช่
หลังๆมานี้ซะแบบเมื่อมีซะรู้สึกแบบนี้เล่าให้ฟังก่อนเลยแล้วมีก็จะแบบเออเออเข้าใจเข้าใจแล้วก็แบบปรับคุยคุยกันอะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้นนะคะ
ก็เหมือนมีนักจิตบำบัดอยู่ข้าง
ใช่
<laughs>
คือเป็นคนรับฟังที่ดีอะค่ะ
healing กันไปเรื่อยๆวันนี้เราก็จะมาสนุกด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
แฟนเนาะ อย่าบอกว่า
มาเศร้านิดนึง
มันเข้าอีก
<laughs> มาดราม่านิดนึงแล้วเดี๋ยวสนุกละ
แต่จริงๆมันก็จะมีซีนหวานๆแหละให้ได้เห็น
มี เอ้ยมี
ต้องมี
มีค่ะ
แล้วเป็นยังไงคะซีนหวานๆตอนที่แฟนจะได้ดูเนี่ย
สวยมากค่ะมีรับรอง
หมายถึงเราสวยหรือว่า
รับ <laughs> บรรยากาศภาพแล้วก็ทุกอย่างมันสวยมากๆจริงๆจากคนที่แบบถ่ายนะตอนนั้นแล้วก็มีจำได้ว่าหลายๆซีนที่เป็นซีนโรแมนติกอะ ป้าโอที่เป็นผู้กำกับขอเวลาเท่านี้อย่างเช่นว่า5 โมงพระอาทิตย์จะตกเท่าเนี้ยคือทำให้มันทันนะตอนนั้นเลยมีก็เลยรู้สึกว่าภาพออกมามันต้องแบบทุกอย่างมันต้องสวยมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วอารมณ์ซีนก็คือตามบทตามซีน
ตามบทตามความรู้สึกค่ะ
ใช่ ค่ะ
ไม่มีแบบว่านอกเหนือเนาะ
นอกเหนือ
มีอิมพอไวส์บ้างค่ะ <laughs> มีอิมพอไวบ้างก็รอดูค่ะ
ก็เป็นไปตาม feeling
ใช่
แต่ที่แน่ๆคือน่าจะสมใจแฟนๆที่รอดู
ใช่ค่ะ
ค่ะ แอบเศร้าอ่ะจะจบแล้วอ่ะ
อืม ก็พูดก็เนี่ยแหละเลยพูดไปก่อนไม่รู้ว่ามีไหม
ใช่ ไวมากเลยเหมือนเราเพิ่งเจอกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองหรือเปล่า
พูดไปก่อนพูดไปก่อนทุก
เอาจบแล้วเหรอ
ใช่จะจบแล้ว
เออแล้ว ทุกคนที่นี่เป็นพยานนะคะ
หมายถึงว่า เรื่องที่สามเรื่องที่สาม
ใช่ค่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ต้องปิดท้ายให้พี่ฉอดพี่เอสกันเรื่องนี้
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มาที่สองสาว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
รู้สึกใจหายนิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดไม่นิดเลยล่ะใจหายเลยเพราะรู้สึกว่าทุกอย่างมันผ่านไปไวมากๆเลยค่ะ
ไม่นิด ใช่ ใช่ หนูก็รู้สึกใจหายมากเพราะว่าเหมือนเราเพิ่งได้ถ่ายทำกันไปเองแล้วมันมาถึง EP สุดท้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นด้วยเพราะอยากดูกับแฟนๆแล้ว ใช่
part ของคู่เราบ้างค่ะเป็นยังไงบ้าง
EP นี้เหรอคะ
จะได้เห็นอะไรบ้าง
เป็นเล่นพูดเลยเดี๋ยวนี้ spoil หมดแน่เลย
ถามใครไม่ถาม
เออ
โห ก็ พูดอะไร
ก็ happy ดีค่ะ
ค่ะ
มันจะเศร้าก่อนหรือเปล่าเพราะว่าคู่เรามันยังแบบ
อ่ะใช่ ปูเหมือนเจ้านายเลยว่า คือทุกอย่างจะเกิดขึ้นตามเจ้านายเลยค่ะ ถ้าเจ้านายทะเลาะกันเราก็จะทะเลาะ แต่ว่าเจ้านายดีปุ๊บเราดีเลย
เป็นกาวใจให้เขาหรือเปล่าเพราะว่าเราแอบแบบมี something กันแล้วน่ะ
ก็อาจจะเป็นแบบนั้น
รอดูเลยว่าเขาจะงอกันยังไงค่ะ
ตามสไตล์ค่ะตาม
ตามสไตล์
ตามสไตล์
แต่ดูแล้วอาจจะอารมณ์ขึ้นลงนิดนึงว่าเอ้ยแยมเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ๋อใช่ เป็นไบโพล่านิดนึง ใช่
สวิงสุดๆเลยค่ะ
ว่าในการทำงานของ partner คู่เรามันเป็นน้องใหม่ partner ด้วย
อืม
ไม่ถึงทำงานกับเบลเล่ใช่ไหม
ไอออกออกมันออก
หนูดื่มมัทฉะเยอะไปนิดนึง คือการทำงานกับน้องคือมันค่อนข้างที่จะแบบ flow มากๆ เพราะว่าด้วยความที่น้องเป็นคนที่แบบว่าเวลาคุยอะไรคุยได้ทุกเรื่อง ใช่ค่ะ แต่ว่ามันยากตรงที่ว่าคู่หนูมันไม่มีใครเป็นผู้ฟังเท่าไหร่ เป็นผู้
เข้าใจไหมอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ค่ะ คุยกันอยู่ก็แบบคุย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 แล้วแบบเมื่อกี้คุยเรื่องอะไรกันนะ
ไม่เหงาอีกต่อไป
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างหาซีนหวานๆคู่เราอย่างเงี้ยมันยากไหมเพราะว่าอันนั้นเขาแบบเคยชินกันมาแล้วหนึ่งเรื่อง
คือหลังหลัง
โอ้ professional มาก
คือยากแค่รู้สึกตอน EP 5 ใช่ไหมที่เราที่
อ๋อ
มีไปช่วยตอนเมา
ใช่
ใช่รู้สึกยากแค่ตอนนั้นแต่หลังๆก็เริ่มไม่แล้วค่ะ
คือมันเป็นครั้งแรกด้วยที่เล่น
ใช่
love scene ก็เลยตื่นเต้นแต่พอผ่านไปปุ๊บ อ้าว ชอบเลยล่ะ
ก็เหมือน
ชอบเลย
เฮ้ย
เรื่องหน้ามันต้องโตขึ้นแล้วนะ
อ้าว เรื่องหน้า
เรื่องหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะ
ชงเก่ง
ย้อนกลับมาที่ชอบเลยชอบอะไร
อ่ะ
หมายถึงว่าชอบบรรยากาศ scene มันแบบมันน่ารักดี
เขาช่วยมันช่วยกันดีเนาะ
ใช่
ช่วยกันเล่นช่วยกันเล่น
ใช่ใช่
เห็นนอกจอก็มี support มีแบบเหมือนส่งดอกไม้
อ๋อ
ใช่
เออเห็น support กันนอกจอด้วย
ใช่เวลาแบบมีงานท่านขุนอะไรอย่างงี้เขาก็จะเอาดอกไม้มาให้
ใช่
แล้วเราอะคะเป็นไงบ้างร่วมงานกับ
โอ้ยรู้สึกว่า คือตอนแรกคือเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของเราด้วยที่เล่นด้วยกัน คือพี่ลี่แบบเป็นคนเก่งมากแบบเขาเล่นมาหลายเรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยชอบแบบไปตั้งคำถามกับเขาว่าซีนนี้แบบต้องเล่นยังไงคือเขาให้แบบคำแนะนำตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
เป็นไงคะโดนน้องแบบอ้อนอย่างงี้ไอ้น้อง
ใช่เป็นน้องค่ะ
อ้อนแบบนี้แล้วเป็นไงบ้างคะ แล้วดูยิ้มหวาน
แล้วสายตาคุณนะ
คือลุ้นไง
คือแบบก็รู้สึกเอ็นดูค่ะ เหมือนเขาแบบว่าแบบเหมือนหมาเด็กอะค่ะ
ชอบเลย
เด็กอะไรพี่สาวคนสวย
เขาเท่นะคะ
หนูลงจากเวทีก่อนนะคะ
บอกตัวละครเนาะ
มีอะไรอยากบอกตัวละครแล้วบอกกันละกัน
บอกตัวละครจีค่ะ
เล่นเล่
ตอบได้ภาษา
อ๋อหมายถึงว่าบอกความรู้สึกกับตัวละครใช่ไหมคะ
คือตัวละครไหนเอางี้บอกว่าบอกเราตัวละครอะไรคะจีเหรอ
บอกหนูก็ได้อะบอกหนู
บอกกับเบลเล่ก็คือโอเคค่ะก็ขอบคุณเบลเล่ที่รับฟังนี่ตลอดเพราะว่านี่ชอบมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับตัวเองเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่น้องก็จะคอยฟังคอยแบบว่าดูแลเหมือนกันใช่ค่ะ
เรื่องค่ะ
ค่ะ หนูก็อยากขอบคุณที่สอนหนูแบบเรื่องทางการใช้ชีวิต แล้วก็เรื่องการแสดงด้วยอะไรเงี้ย ก็เติบโตต่อไปด้วยกันนะคะ
อ๋อเป็นสาววายค่ะน่ารัก
ต่างคนต่างเป็นสาววายซึ่งกันและกัน
ใช่
ทำไมก็พูดกันแล้วเราเขิน
เออชอบปีเกาะแกะลิลลี่เนาะ
ก็น่าเกาะแก่เลยล่ะ
อืม
เลิศเลยล่ะ
บอกตัวละคร
บอกตัวละครยังหนูน่ะ
เมื่อกี้บอก
หนูอ่ะหนูอ่ะหนู
เมื่อกี้บอก
ตัวละครแยมอ่ะ
หนูพูดยัง
กินมัทฉะเยอะเหมือนกัน
อ๋อพี่ลี่พูดแล้วเหรอ
พูดแล้ว <laughs> พี่ลี่พูดแล้วเหรอคะ
ไม่พี่ลี่พูดถึงหนูไง
เออแล้ว
ใช่แล้วหนูก็ขอบพูดถึงพี่ลี่แล้ว
อ๋อเหรอ
อ๋อ
แต่โอเค
งั้นพูดกันอ้าวแล้วอะไรต่อดีใช่ไหม
สองคนนี้ต้องพูดถึงแฟนๆกลับมาที่
ได้เลยค่ะ
แฟนก่อนเพราะวันนี้แบบโอ้โหข้างหน้า
ก็
ทำไมฉันมีลูกพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
ใช่
ภาพรวมก็คือหนูดีใจตั้งแต่วันกดบัตรแล้วค่ะ คือตัวซาเองอ่ะซาตื่นมาดูด้วยนะว่า9 โมง9 โมงละ9 โมงครึ่งอะไรเงี้ยรอจนกว่าจะบัตรหมดแล้วก็หมดตั้งแต่แบบครึ่งชั่วโมงแรกรีบเป็นคนบอกเลยว่าแบบบัตรหมดแล้วเพราะเราก็ดีใจกันตั้งแต่วันนั้นเลยค่ะแล้วก็
อืม
รู้สึกว่าเออมันก็แอบเศร้านิดนึงที่มันถึงตอนจบแล้ว แต่ก็ อาจจะมีอะไรต่อๆไปก็ฝากติดตามดูอีกทีนึงค่ะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆอ้าวเอาไว้เดี๋ยวก่อนดิ
เหรอ
<laughs> ฝากไว้ก่อน เพราะว่าบางทีไปแฟนมีตก็คือนับว่าเป็นผลงานถัดจากนี้ได้ใช่
อ่า
ฝากทิ้งฝากข่าวไว้ก่อน
ค่ะ ใช่ฝากทุกคนติดตามดูค่ะ
เออ
เพราะว่าก็หลังจากนี้ก็อาจจะมีไปแฟนมีตเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็อาจจะมีงานที่ไทยให้ทุกคนได้เจอกันบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ support ลูกหมีซาแล้วก็ลิลลี่เบลเล่ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อืม ค่ะก็ฝากถึงแฟนๆนะคะมีรู้สึกว่าครอบครัว bestie อ่ะมันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วมีดีใจมากล่าสุดที่รวมพลใต้ตึกรู้สึกว่ามีหน้าใหม่เยอะมากที่เขาบอกเขาเพิ่งมาครั้งแรกนะเขาติดตามจากตัวละครไอวารินก่อนอื่นก็ขอบคุณตัวไอวารินก่อนเลยที่ทำให้คนชอบเนาะ
อืม
ตัวหมอวันอ่ะมีว่ามันก็มีเสน่ห์ของเขาแต่พอมาถึงตัวไอวารินอ่ะคนรู้จักหมีจากตัวละครนี้อะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าไม่มีเขาหมีก็คงยังไม่มีคนรู้จักเยอะขนาดนี้
อืม
ขอบคุณแฟนๆที่คอยติดตามแล้วก็ขอบคุณที่กดบัตรได้ไวขนาดนี้ด้วยค่ะแฟนๆแอบถามว่าแบบเฮ้ยจะมีแฟนมีตที่ไทยไหมอะไรไหมหมีอันนี้หมีไม่รู้อันนี้ก็ต้องรอดูนะคะใช่ค่ะหมีก็ขอบคุณมากๆค่ะอีกหน่อยคงมีผลงานอื่นๆให้ติดตามอีกค่ะ
ให้ติดตามค่ะ
กลับมาถามที่พ่อและแม่เรา
ค่ะพ่อกับแม่มา
พ่อกับแม่
ลูกลูกฮอตขนาดนี้แฟนมีต้องทั่วโลกไหมคะพี่ฉอดค่ะ
ทั่วโลก <laughs> ได้นะคะ
เล่นใหญ่ เดี๋ยวน้องๆเตรียมจะมีแฟนอีก
คือเอาจริงๆก่อนหน้านี้เขาก็จะ มีงานต่างประเทศอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วส่วนคู่นี้เขาจะไปต่างประเทศกันแบบบ่อยมากๆอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าก็ หลังจากนี้ก็คงมี plan อะไรหลายๆอย่าง ที่ยังต้องทำงานต่อกันไปด้วย แล้วก็อาจจะยังอยู่เกี่ยวกับการเดินทางด้วยแล้วก็งานในไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ รอฟังข่าวแล้วกัน <laughs> รอฟังข่าวแล้วกัน
อุ้ย
แต่ที่แน่ๆมี fansign
อ่าใช่ใช่
ใช
ที่แน่ๆคือมี fansign
่
วันที่เท่าไหร่นะ
สนุกมาก ไม่สนุกมากเพราะว่าวันนี้เราเปิดขายเมื่อ
23
ใช
กี้แอบวิ่งลงไป่ดู ก็คือจะมี secret ก็คือ
เป็น black card
ได้ลุ้นเหมือนกับลักษณะของว่า lucky นี่แหละครับว่าจะได้ร่วมลุ้นเข้าไป งาน fansign อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีการ์ด
ใน photobook ก็จะมีการ์ดค่ะ
มีการ์ด
มีการ์ดถ้าเกิดใครได้การ์ดก็จะได้ร่วมงาน fansign แต่ว่ามันพิเศษกว่านั้นก็คือมันมี
ใช่
black card black card เนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่แค่5ใบ
เมื่อกี้มีคนถามว่าทั้งหมดมีเท่าไหร่
ห้าใบ
จริงๆอ่ะการ์ดอะครับ ทั้งหมดอ่ะมี600สิทธิ์ เพราะฉะนั้นมันมีสีชมพูเนี่ย595 และอีก 5 เนี่ย เป็น black card ซึ่ง black card นี่คือตั้งใจแบบพิเศษมากๆ แบบไม่เคยทำมาก่อนก็คือ เช่น จะได้ถ่ายรูป
โพลารอยด์ใช่
ใช่ไหมครับ ใช่ก็จะมีทั้ง 4 ต่อ
เขาได้
1 1 ภาพ
benefit ประมาณ7อย่างอะค่ะสำหรับ black card 7อย่าง
7ภาพ 7 ภาพก็จะมีแบบ 4 ต่อ 1 แล้วก็มี 2 ต่อ 1 ทั้ง 2 คู่ แล้วก็มี 1 ต่อ 1 อีก 4 นั่นคือครั้งแรกที่ อยากคืออยากให้รู้สึกว่าพิเศษจริง ๆ แล้วก็ให้ทุกคนได้แบบได้มาก็คือแบบ อันนี้แล้วแต่ดวงแล้วครับ แต่ว่า วันนี้เห็นแล้วออกไปแล้ว1ใบหน้างานเมื่อกี้ สนุกมาก
กรี๊ดกันสนั่นเมื่อกี้สนุกมากค่ะที่เขาซื้อแล้วแกะ
เหมือนกล่องจุ่มเลยอะ
ตื่นเต้นมาก
ก็อยากให้ร่วมสนุกกัน
กรี๊ดกันสนุกมาก
ไม่เป็นไรนะครับเอาเท่าที่แบบว่า อยากร่วมมาขอให้ทุกคนโชคดีละกัน
ค่ะ
นะครับ
ซึ่งก็จะมีการขายทางออนไลน์ด้วยสำหรับแฟนต่างประเทศที่ไม่ได้มาร่วมในวันนี้ก็จะซื้อออนไลน์กันค่ะ
ใช่ครับ ก็ ในวันนี้ ตอนนี้ก็ pre-order ได้ครับ
แต่ว่าวันที่ 26 ตุลาค่ะก็จะเป็นงาน
เจอกัน
fansign ของเขา
26
ได้ครับ ผู้โชคดีทั้งหมด 600 คนครับ เจอกัน
แล้วก็ฝากติดตามงานของทั้ง4คนด้วยนะคะว่าปีหน้าจะมีอะไรกันต่อไป มีไหมคะ
เอาว่ามีแน่ละกันครับ กลัวตกงานขนาดนั้นเลยเหรอ
ดีใจ
มัน
ค่ะ
กลัวตกงานขนาดนั้น
คือ มันมีแน่อยู่แล้วแต่ว่ามันจะยิ่งกว่ามีแน่ก็คือต้องรอดูว่ามันคืออะไรอะ
อ้าว เนอ ใช่
ไม่รู้มันบอกไม่ได้จริงแต่ว่ามันคงถูกใจ
คือเราคิดว่ามันถูกใจแน่
อ๋อ
มีแล้ว
ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ
<laughs>
เรา
อย่าเพิ่งนะ <laughs> นี่รู้ไปด้วยเลย
ลืมไปด้วยเลย
รู้ไปด้วยเลย
ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วค่ะรอแค่ on air เองฮะ
ยัง
ขนาดนั้นเลย
<laughs> ยัง พี่ยัง
อะไรยังขอโทษค่ะขอโทษค่ะแหมขนาดนั้นเลย
ยัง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  ยัง ใจเย็นๆครับ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นๆ
ค่ะ
ทำดีต้องได้ไปต่อค่ะ
<laughs>